สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน นะครับ คือที่เขาเรียกเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยหรือบางทีเรียกว่า พระลีลาเม็ดขนุนเนี่ย นะครับ ก็กำแพงก็มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นะฮะ กำแพงก็มาจากกำแพงเพชร แล้วก็ พิมพ์ลีลาก็เนี่ยครับเป็นปางลีลา นะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะ เขาเรียกว่าไงนะ สมัยก่อนนี่ในการห้อยพระเนี่ยลีลาเม็ดขนุนเนี่ย ถือว่าได้รับค่านิยมค่อนข้างมาก นะครับ แต่พอมีการกำหนดพิมพ์เป็นพระชุดเบญจภาคีขึ้นมาเนี่ย นะครับ ชุดเบญจภาคีก็มีอะไรบ้างครับก็มีพระสมเด็จวัดระฆังพระรอด วัดมหาวันพระกำแพงซุ้มกอทุ่งเศรษฐี พระผงสุพรรณวัดพระศรีสุพรรณบุรีแล้วก็พระนางพญา วัดนางพญาพิษณุโลกนะครับ ก็เลยทำให้พระกำแพงซุ้มกอเนี่ย นะครับ ที่เป็น ที่มีพิมพ์ทรงเป็นพระนั่งเนี่ยนะครับแล้วก็ เข้ากับ เขาเรียกว่าไงเข้ากับอีกทั้ง4องค์เนี่ยนะครับเป็น5องค์เนี่ย นะครับ คือ4องค์ในชุดเบญจภาคีนี่เป็นพระนั่งเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ได้รับค่านิยม แซงหน้าขึ้นไป นะครับ แต่ก็ สำหรับท่านใดที่ ยังชอบในพระลีลากำแพงเพชร ของพิมพ์ ลีลาเม็ดขนุนเนี่ยนะครับผมก็ว่าเป็นพระที่น่าใช้ นะครับห้อยเดี่ยว สวยดี นะครับห้อยเดี่ยวสวยดี นะครับ คือพระลีลาเม็ดขนุนเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะฮะ นะครับจะมีเอกลักษณ์ของเขา นะครับคือปางลีลาเนี่ยก็คือก้าวเดินไปข้างหน้า นะครับก้าวเดินไปข้างหน้านะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองความเชื่อประมาณนั้นนะครับแล้วก็ พระกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ก็จะมีความเชื่อว่ามีกูแล้วไม่จนนะครับเนาะ ฉะนั้นก็เลยทำให้ พระกำแพงเพชรเนี่ยมีชื่อเสียงค่อนข้างมาก นะครับมีชื่อเสียงค่อนข้างมาก เป็นพระที่มีขึ้นจากกุนี่เยอะด้วย นะครับหลายๆพิมพ์นะแล้วกุที่แตกออกมานี่เยอะมากเลย นะครับขณะนั้นก็ยังทำให้มีราคาเล่นหาค่อนข้างแพงนะฮะสำหรับพระกุกำแพงเพชร นะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ได้เอาพระลีลาเม็ดขนุนมาถ่ายให้ชมนะครับก็ถือว่าสวยดีอยู่ นะครับก็สวยดีอยู่ นะครับก็เป็นพระที่ ผมว่าก็ดูมันดีนะครับ คือบางทีพระกุเนี่ยบางทีเรา ต้องใช้ความชอบด้วยนะพูดหลายๆอย่าง นะครับเนาะ นะฮะ เอาที่เราคิดว่าเราเห็นแล้วเราชอบอะนะครับ อย่างองค์นี้ผมว่าสวยดีนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ชม นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะผิดพลาดอย่างไรเซียนตัวใหญ่ขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ